สวัสดีครับ หลังจากที่เราห่างหายไปหลายเดือนมาก ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดกระบี่นะฮะ อยู่ที่ The phu beach hotel นะฮะ อยู่ที่อ่าวนางนี่เอง เราจองได้ในราคา เจ็ดแปดร้อย เองนะทุกคน ซึ่งชั้นห้องข้างล่างอ่ะก็จะติดสระว่ายน้ำเลยเว้ย ส่วนชั้นบนก็สามารถมีบันไดเอ่อลงไปเล่นน้ำข้างล่างได้ด้วย ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในโรงแรมกันดีกว่า ไปกันเล
Okay.
ย โรงแรม The Pool Beach นะฮะ ตั้งอยู่ที่ตำบลอ่าวนางจังหวัดกระบี่ เป็นที่พักขนาดกลางบนพื้นที่ ห้า ไร่นะครับผม บรรยากาศสบายๆเป็นกันเองมาก ส่วนเจ้าหน้าที่นะครับก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะครับผม ส่วนการออกแบบที่พักจะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะฮะ เพิ่มความสดใสด้วยการใช้โทนสีฟ้า แถมยังมีคาเฟ่ด้วยนะฮะ ชื่อว่า The Meet Up Cafe and Bistro นะครับ ให้เราสามารถไปนั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆรอเช็คอินได้ด้วยนะครับผม ที่นี่นะครับมีห้องพักทั้งหมด ห้าสิบสอง ห้องนะครับ มี สาม room type นะฮะ แต่วันนี้ถ้าเราจองเป็น สอง room type ก็คือ Deluxe Pool Access กับ Family Pool Access นะครับ เอ่อ เจ้าตัว Deluxe เนี่ย ห้องพักนะครับมีขนาด สามสิบแปดจุดห้า ตารางเมตรนะครับ กว้างขวางสะอาดสะอ้านแถมยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบเลยนะครับ ทั้งไดร์เป่าผม ทีวี ตู้เย็น ตู้เซฟ แถมยังฟรี Wi-Fi ด้วยนะครับ แล้วก็มีระเบียงสำหรับนั่งเล่นชิลๆด้วยนะครับ ห้องนี้นะครับสามารถเดินลงสระได้จากห้องนอนเลยถึงแม้ว่าจะอยู่ชั้นสองนะครับ แต่ก็มีบันไดเดินลงสระได้เช่นกันครับผม ส่วนเจ้าตัว Family นะฮะ ห้องขนาด สี่สิบห้า ตารางเมตรนะครับ พักได้ สาม คน มีเตียง King Size หนึ่งเตียง และเตียงเดี่ยว หนึ่งเตียงนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับผม เอ่อ มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ครบทุกอย่าง แล้วก็มีโซฟาไว้นั่งเล่นในห้องด้วยนะครับ แล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้สำหรับนั่งเล่นชิลๆหน้าระเบียงห้องด้วยนะครับผม ร้อนๆเราก็กระโดดลงสระว่ายน้ำได้จากหน้าห้องเลยนะครับผม ส่วนใครนะครับที่อยากไปเที่ยวชายหาดหรือว่าไปตลาด night market นะฮะ ทางที่พักนะครับมีรถรับส่งบริการให้เป็นรอบๆนะครับ และแวะรับตามจุดที่ไปส่งด้วยนะครับผม ภายในที่พักนะครับมีร้านอาหารชื่อว่าภูทาราอยู่นะครับ แต่ช่วงที่ผมไปเนี่ยมันอยู่ในช่วงโควิดนะฮะ เขาก็เลยไม่ได้เปิดทำการในส่วนนี้ให้นะครับผม เหตุผลที่ตั้งชื่อว่า The Phu Beach นะฮะ ก็คือภูเนี่ยนะครับ มีที่มาจากคำว่าภูเขาและ beach คือการจำลองทะเล ซึ่งทำเลไม่ได้ตั้งอยู่ติดชายหาดแต่อย่างใดเลยนะฮะ แต่เราสามารถฟินกับการเล่นน้ำได้ เพราะว่าห้องพักที่นี่นะครับ เกือบทุกห้องเลยนะครับ สามารถเดินลงสระว่ายน้ำได้เลย ถูกใจคนชอบเล่นน้ำแบบเราสุดๆไปเลย สำหรับใครนะครับที่ชอบสระว่ายน้ำความเป็นส่วนตัวเล่นน้ำได้ทั้งวัน หรือใครอยากจะพาครอบครัวพักผ่อนเล่นน้ำกันนะฮะ เราแนะนำเลยนะฮะ โรงแรม The phu beach hotel นะครับ รับรองว่าถูกใจเพื่อนๆและครอบครัวแน่นอนเลยนะครับผม วันนี้นะครับก็เป็นวันที่สองนะครับที่เราอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับผมหลังจากที่เราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วนะฮะตอนนี้เราก็เดินทางไปที่คาเฟ่ เดอ ริมเล กระบี่นะครับผม
Okay.
ซึ่งที่นี่นะครับอยู่ที่ถนนคลองม่วงนะครับเข้าซอยคลองทรายขาวสามนะครับตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่ครับผม ซึ่งที่นี่นะครับจะเก็บค่าเข้าชมสถานที่ท่านละห้าสิบบาทนะครับ เอ่อสามารถนำคูปองค่าผ่านประตูมานะครับแทนเงินสดมูลค่าห้าสิบบาทได้นะครับเพื่อแลกเครื่องดื่มได้หนึ่งใบต่อหนึ่งท่านครับผม ตัวร้านนะครับ ตั้งอยู่ริมชายหาดติดทะเลเลยนะครับผมส่วนตอนเย็นนะครับเราจะเห็นพระอาทิตย์ตกที่สวยมากๆเลยนะครับ ที่นี่นะครับมีมุมถ่ายรูปสวยๆเพียบ แถมมีอาหารและเครื่องดื่มครบจบในที่เดียวกันเลย และที่นี่นะครับก็มีสวนป่าธรรมชาติไม้ใหญ่ร่มรื่นอยู่หน้าหาดนะครับซึ่งเราสามารถนั่งรับลมทะเลกันแบบชิลๆกันได้เลย ส่วนใครนะครับที่เล่นน้ำหน้าหาดคลายร้อนกันนะครับที่นี่นะครับก็จะมีบริการฝักบัวอาบน้ำจืดให้เราด้วยนะครับผม อาหารที่นี่นะครับก็อยู่ในราคาที่จับต้องได้นะครับผมมีบริการกาแฟเบเกอรี่สูตร signature ของทางร้านด้วยนะครับ บรรยากาศนะครับก็จะเป็นหาดทรายสีขาวทอดยาวไปเลยนะครับซึ่ง เป็นส่วนตัวมากๆเลยนะครับเราสามารถเลือกจองที่นั่งได้ตามอัธยาศัยเลยครับผม สำหรับใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะครับ ที่นี่อาจจะตอบโจทย์ใครหลายคนเลยนะครับผม และยังมี ที่ถ่ายรูป หลายๆมุมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม Café de Rimlay กระบี่นะครับ เปิดทำการวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์นะครับ เปิดเวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับผม ก่อนกลับนะครับ แล้วก็แวะไปกินข้าวกันที่ร้านอาหาร The River Restaurant and Bar กระบี่นะครับผม ร้านอาหาร The River นะครับ เป็นร้านอาหารแพกลางน้ำวิวสวยบรรยากาศดี มีทั้งทะเลแล้วก็ภูเขาอยู่ใจกลางเมืองกระบี่เลยครับผม ที่นี่นะครับจะเน้นไปที่อาหารซีฟู้ดนะครับ ซึ่งทางร้านนะครับได้คัดสรรวัตถุดิบ เพื่อให้ลูกค้านะครับได้รับประทานอาหารทะเลสดๆนะครับ และมีคุณภาพและราคาเป็นมิตรต่อกระเป๋าสตางค์กันด้วยนะครับผม ร้าน The River นะครับ ตั้งอยู่บนถนนเส้นอุตรกิจนะครับ พิกัดร้านเรือนแพเก่า ใกล้กับบริเวณลานจอดรถติดกับป้อมตำรวจสภอ.เมืองกระบี่นะครับ ตรงกันข้ามกับธนาคารกรุงเทพสาขากระบี่ และห่างจากลานปูดำประมาณ สี่ร้อย เมตรครับผม ร้าน The River นะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาครับผม